ศิษย์เซ็นมีครูเล่ม 2 เรื่องที่ 21 แม้แต่เซ็นในประเทศจีนยังล่มสลายด้วยภัยการเมือง สหายเอ๋ย ชาวตะวันตกเมื่อเขาเริ่มหันมาสนใจพุทธนิกายเซ็นด้วยวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ เพื่อศึกษาถึงแก่น ศึกษาถึงรากเหง้า ศึกษาความเป็นมาอย่างทะลุทะลวง เพื่อเข้าถึงความเป็นจริงและมีเป้าหมาย ตรงกับการบันทึกของชาวจีนที่ฝากไว้ในพระไตรปิฎกจีน ด้วยเหตุนี้เอง อีกไม่นานเกินรอ ชาวตะวันตกจะทยอยแปลจากหลักฐานจีน ออกสู่ตลาดหนังสือ เป็นการเปิดประตูสู่อาณาจักรเซ็น เพื่อผู้อ่านได้เข้าใจเซ็นอย่างถูกต้อง เซ็นจะเปิดตัวเองให้คนยุคนี้เข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับจิตโดยตรง การเข้าใจจิต รู้ธรรมชาติของจิต มิใช่สักแต่จะพูด ต้องอาศัยเวลานานพอสมควร ดังตัวอย่าง พระพุทธเจ้ากว่าจะบรรลุและตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น ต้องมีความเพียรเป็นเวลาถึง6 ปีพระอานนท์พุทธอนุชานั้น ตลอดพุทธกาลอยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า ได้ยินได้ฟังธรรมะ จนเป็นเลิศในด้านความจำ จำได้ทุกอย่าง จำหมดทุกเรื่อง แต่มิอาจจะบรรลุธรรมด้วยจิตของตนเองเลย ที่รู้มาจำมานั้นยังช่วยไม่ได้เลย ต้องรอจนกว่าพระมหากัสสปะมากระตุกจิต เพื่อปลุกพุทธะในดวงจิต และเขย่าธาตุรู้ในดวงใจให้ตื่น ตื่นขึ้นมาเพื่อบรรลุการรู้แจ้งด้วยจิตของตนเอง ขอฝากไว้เป็นข้อคิดเป็นเรื่องน่าศึกษาดังนั้นเมื่อมาศึกษาเรื่องราวของครูบาเซ็นจะให้ความกระจ่างได้ดีที่สุด ขอบอกกล่าวถึงหนังสือเซ็นที่เราคุ้นเคยคือ Mumonkan เอ่ยแค่ชื่อมาก็ต้องมาตามตรงที่จะอ่านชื่อเรื่องก็เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว เรื่องนี้ยาวและจะให้ผู้อ่าน อ่านแล้วจะเข้าใจได้อย่างไรกัน เนื่องจากเราไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับเซ็น จีนเองยังล่มสลายด้วยภัยการเมือง ขาดผู้อุปถัมภ์ในราชวงศ์หยวนภายใต้การปกครองของชาวต่างชาติ ชาตินักรบชาวมองโกล เมื่อศิษย์เซ็นเขามารับช่วงไปนั้น เขารับเอาวัฒนธรรม คือพุทธนิกายเซ็น เต๋าแห่งธรรมชาติ และลัทธิขงจื้อ สามประการนี้เขานำกลับไปที่เมืองเขา จนกลายเป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของสังคมเขาด้วยกาลเวลา และวัดเซ็นในญี่ปุ่นก็เจอปัญหาหนักมาก ทั้งภัยสงครามโลกเป็นต้นมา จนมาถึงยุควัตถุนิยม วัตถุเข้ามายึดครอง มาคุมจิตคนอย่างน่าเป็นห่วงในปัจจุบันกล่าวโดยสรุป ชาวตะวันตกทั้งหลายในหลายประเทศกลับมีผู้คนจำนวนหนึ่งสนใจเซ็น จึงเป็นผลให้การศึกษาถึงรากเหง้าถึงแก่น และมีหนังสือเซ็นที่แปลออกมาจากภาษาญี่ปุ่น จากพระไตรปิฎกจีน ทยอยออกมาสู่ตลาดวรรณกรรม ให้เราได้มีโอกาสได้อ่านเพื่อความเข้าใจ และนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงอย่างน่าอัศจรรย์ใจ อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2561